สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.4 นะครับ ที่เรียนหนังสือภาษาอังกฤษโดยหนังสือ Upload นะครับ Upload 4 นะครับ เป็นหนังสือ สำหรับชั้นม.4 ครับ ก็สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อนเพื่อนครูนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราจะมาเริ่มดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ ผมจะใช้วิธีการอธิบายนะครับ อธิบายเพื่อ ใช้สำหรับการสอน สำหรับนักเรียนที่อาจจะไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการเฉลยหนังสือนะครับ เน้นว่าไม่ใช่การเฉลยหนังสือ แต่เป็นการอธิบาย เนื้อหา ต่างๆนะครับ ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในอีกทางหนึ่งนะครับ เรียนรู้ได้อีกทางหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะหา หนังสือเฉลยนะครับ นักเรียนสามารถหาได้เยอะอยู่แล้วนะครับ มีหนังสือเฉลยขายนะครับ นักเรียนลองหาดูถ้าเกิดจะดูเฉพาะเฉลยนะครับ เฉลยจะไม่ นักเรียนก็จะได้แต่ลอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ความรู้ตรงนี้ของครูจะอธิบายและให้นักเรียนทำเองได้นะครับ เราจะมาเริ่มกัน ดูด้วยกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่ม 2.6 Festive Times เวลาแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ เป็น Module 2 ของ นักเรียนม.4 นะครับ ที่เรียนด้วย Upload 4 ครับ เรามาดูครับ Vocabulary ครับ Celebration การเฉลิมฉลองครับ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง นะครับ ดูจากรูปนี้ก็จะเห็นว่ามี 3 วันนะครับ นี่ Independence Day ก็คือวัน ประกาศเอกราชนะครับ วันชาติ นะฮอลโลวีนเนี่ยรู้จักนะครับ Thanksgiving นี่ก็วันขอบคุณพระเจ้านะครับ เรามาฟัง 1A ก่อนนะครับ Listen and say ฟังและพูดตามนะครับ มาดูความหมายด้วยครับ
Unit 2.6 Festive Time. Exercise 1A, page 44. Independence Day, 4th of July.
Wave flags. Let off fireworks. Have barbecues. Halloween, 31st of October. Make jack-o'-lanterns. Dress up as a witch. Go to parties. Thanksgiving, last Thursday in November. Watch a parade. Eat turkey.
โอเคนะครับ เป็นศัพท์วัน 3 วันนะครับ Independence Day วันที่ 4 July นะครับ วันชาตินะครับของอเมริกาเขานะครับนี่เป็นกิจกรรมครับ Wave Flag ก็ไปโบกธงนะครับ Let off firework จุดดอกไม้ไฟนะครับ Have barbecue ไปกินบาร์บีคิวครับ Halloween วันที่ 31 October นะครับ ตุลา 31 ครับ Make Jack O' Lantern นะครับทำตะเกียงจากไอ้ฟักทองฮะ Jack O' Dress up as a witch นะแต่งตัวเป็นแม่มดครับ Go to parties ไปงานไปปาร์ตี้ครับ อันสุดท้ายเป็น Thanksgiving นะครับ วันขอบคุณพระเจ้าจะตรงกับ last Thursday in November นะครับ วันพฤหัสสุดท้ายของเดือน November ครับ กิจกรรมจะมี Watch a Parade ดู parade นะครับ แล้วก็ Eat Turkey กินไข่ไก่งวงครับ Reading นะครับ Reading ข้อ B ครับ Listen and read the postcard อ่าน postcard อันนี้นะครับ What celebration is it about? การเฉลิมฉลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับในไอ้ โปสการ์ดนี้นะครับ Which word help you to decide มีศัพท์ตัวไหนที่ช่วยคุณในการ ตกลงใจบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่ามีการว่าเป็นการเฉลิมฉลองอะไร มาดูศัพท์ข้างล่างนิดนึงก่อนนะครับ neighborhood ละแวกบ้านนะครับ Go trick or treating นะครับธรรมเนียมปฏิบัติในวันฮาโลวีนที่เด็กๆจะแต่งชุดน่ากลัวไปเคาะประตู และพูดว่า trick or treat จะให้หลอกหรือคุณจะเลี้ยงขนม <laughs> ทำไมเลี้ยงขนมก็หลอกเลย <laughs> แล้วก็วิ่งหนี Independence Day นะครับวันชาติของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองการประกาศอิสรภาพ ของสหรัฐอเมริกาจากอังกฤษนะครับ แสดง ว่า อเมริกานี่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ ลักษณะของ ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปสการ์ดนะการเขียนโปสการ์ดโดยใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการมีลักษณะดังนี้ใช้รูปย่อ It's wonderful time ละคำสรรพนาม Talk to you soon นะครับ ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันนี่คือลักษณะการเขียนโปสการ์ดนะครับ เรามาดูที่โปสการ์ดนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้นักเรียนฟังในเรื่องนี้นะครับ แต่ครูได้ทำเพิ่มไว้นะครับ จะให้ฟัง อันนี้ครับ แล้วดู ความหมายอันนี้นะครับ คงจะช่วยได้มากกว่านิดนึงนะครับ ลองฟัง แล้วก็ดูความหมายทางด้านขวามือนะครับ
Greetings from London. It's wonderful here. Everyone is busy today. Kids dress up as witches and ghosts. They go trick-or-treating in their neighborhoods and people give them sweets. Then, in the evenings, people go to parties and play games. Right now we're making jack-o'-lanterns from pumpkins. Aunt Jane is making toffee apples. They are delicious. Talk to you soon, Becky.
นะครับ คงได้ความหมาย <laughs> ฟังไปด้วยแล้วก็ได้ความหมายไปด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็น ของหนังสือนะครับ ของหนังสือลองฟังของหนังสือบ้างนะครับ
Exercise 1B, page 44.
Greetings from London. It's wonderful here. Everyone is busy today. Kids dress up as witches and ghosts. They go trick-or-treating in their neighbourhoods and people give them sweets. Then, in the evenings, people go to parties and play games. Right now we're making jack-o'-lanterns from pumpkins. Aunt Jane is making toffee apples. They are delicious. Talk to you soon. Becky.
ต่อนะครับ เรามาดูตรงไวยากรณ์นะครับ ตรงไวยากรณ์ครับ study skill นะครับ learning grammar นะครับ grammar structure are the building block of a language study the rule ให้ลองดูว่ามันใช้ยังไงนะครับ present simple present simple กับ present con นะครับ present simple กับ present con ไม่ยากนะครับ เขาบอกว่าให้ compare the example เปรียบเทียบตัวอย่าง Are there similar structure in your language ในภาษาเรามีไหมนะครับ present simple นะครับ She does her homework อันนี้เป็น verb แท้นะครับ เป็น present simple ทำการบ้านนะครับ at 6 o'clock in the evening นะครับทำเป็นประจำครับ present simple habit นะครับทำเป็นประจำครับ เป็นกิจนิสัยนะครับ มาดู present con ครับ present con นี่กำลังกระทำอยู่นะครับ It's 6 o'clock in the evening. She isn't doing หล่อนไม่ได้กำลังทำ She isn't doing her homework now แต่นี้ไม่ได้กำลังทำแล้วนะครับ She is eating with friend กำลังทานอาหารกับเพื่อนครับอันนี้ present con action happening now ครับ นี่เราทราบอยู่แล้วเนาะก็บอกว่า We do not normally use the following verb in the present continuous นะครับ เราไม่ใช้กริยาพวกนี้ใน present con นะครับ have, like, love, want, know, live, remember, understand นะครับ กริยาพวกนี้เขาจะใช้ present simple บอกความเป็น con อยู่แล้วนะครับ บอกความเป็น present con อยู่แล้ว He wants some ice cream เขาต้องการไอศครีมนะ ไม่พูดว่า he is wanting some ice cream นะครับ ใช้ present simple เพื่อบอกให้รู้ว่าเป็น continuous ครับ เป็นเกี่ยวกับความรู้สึกความต้องการอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ Now put the verb in the bracket into present simple or present continuous ครับ ลองทำดูน่าจะไม่ยากนะครับ ตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ Dear cow, it's beautiful verb to be นะครับ อันนี้ต้องเป็น present simple เนี่ย It is ใช่ไหม It's beautiful, it is beautiful here in England. We Stay at a nice hotel. We are staying กันนะเรากำลังพักอยู่ที่นะครับ We ใช้ are นะครับ Staying at a nice hotel just outside London today วันนี้นะครับ ก็เล่าให้ฟังมา First we are at May Day Festival. We are we ใช้ are อยู่แล้วนะครับ verb to be at May Day Festival นะครับ วันแรงงานนะครับ It celebrate นี่เป็นการเฉลิมฉลองถ้าวันนี้เมื่อไหร่ก็ฉลองนะครับ ก็เป็น celebrate เติม s นะครับใช้ it นะครับ present simple ครับ แค่นี้นะครับ คิดว่าคงทำต่อได้นะครับ โอเค มาถึงข้อ 3 ครับ pronunciation เป็นเรื่องเสียงครับ think นะครับ เสียง think เสียง งองูนะครับ งองู เสียง think think freeze freezing freezing เสียงอิ่งเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่มี k ตามหลังนะครับ wearing นะ pink bowling sink นะครับ โอเค ลองฟังดูนะครับ
Exercise 3, page 45. Pronunciation.
Ink, ing. Think. Freezing. Wearing. Pink. Blowing. Sink.
ไม่ยากนะครับ มาดูต่อ listening ครับ ข้อ 4 นะครับ Listen and choose the correct answer A B C นะครับ
Exercise 4, page 45.
Please leave a message after the tone.
Hi, Paul, it's me, Jerry. Sorry you're not home. I'm calling from New York. I'm having a great time. I'm watching the St. Patrick's Day parade. It's amazing. There are lots of floats and lots of people are wearing costumes. Not me, of course. I'm wearing my suit and a warm coat because it's pretty cold here in March, but I'm having a lot of fun. Lots of people are taking pictures, and I'm throwing streamers and having a great time. I'll call you again tomorrow. Bye for now.
ข้อ 4 ฟังไม่ทัน <laughs> ทำท่าเหมือนกำลังเฉลิมฉลองวันชาติอะไรสักอย่างนะครับ ฟังอีกรอบนะครับ
Exercise 4, page 45.
Please leave a message after the tone.
Hi, Paul, it's me, Jerry. Sorry you're not home. I'm calling from New York. I'm having a great time. I'm watching the St. Patrick's Day parade. It's amazing. There are lots of floats and lots of people are wearing costumes. Not me, of course. I'm wearing my suit and a warm coat because it's pretty cold here in March, but I'm having a lot of fun. Lots of people are taking pictures, and I'm throwing streamers and having a great time. I'll call you again tomorrow. Bye for now.
คนส่วนใหญ่กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ตัวเขาไม่ได้กำลังถ่ายรูปนะครับ ทำอะไรสักอย่าง ข้อ 5 ครับ writing ครับ Think of a celebration in your country นึกเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองสักอย่างในประเทศของเรานะครับ Imagine you are there คิดว่า Imagine ว่าคุณอยู่ที่นั่นนะครับ Write a postcard to your British pen friend about it เขียนถึงเพื่อนชาวอังกฤษนะครับ เขียน the name of the festival ชื่อนะครับ how people celebrate it เขาเฉลิมฉลองกันยังไงนะครับ What are they doing ตอนนี้กำลังทำอะไร Did you know คุณรู้ไหมนะครับ Halloween the phrase Jack-o' lantern go back to the 17th century ศตวรรษที่ 17 นะครับ It means man with a lantern มันหมายความว่าผู้ชายกับตะเกียงนะครับ That is a night watchman เป็นคนคล้ายๆยามครับ ยามสมัยก่อนต้องถือตะเกียงนะครับ In group gather more information about Halloween ลอง เป็นกลุ่มนะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ prepare quiz เตรียมสอบย่อยนะครับ for your classmate ทดสอบดูกับเพื่อนนะครับ Use this key นะครับ Halloween ใช้คำว่า Halloween เราหาดูนะครับ ครูอาจจะให้งานตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ Festive time 2.6 ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยครูสุวัฒน์นะครับ โดยผมครูสุวัฒน์เพื่อช่วยนักเรียนในการทบทวนเนื้อหานะครับ ในการทบทวนเนื้อหาที่อาจจะเรียนมาแล้ว หรือว่ายังไม่ได้เรียนเป็นการเตรียมตัวเรียนให้สามารถเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดนักเรียนชอบที่จะให้ครูทำคลิปของหนังสือ Upload 4 ต่อนะครับ ทั้งคุณครูทั้งท่านผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะครับ ถ้าสนใจให้ครูทำคลิปต่อในลักษณะนี้เป็นการอธิบายแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับครูจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะทำต่อไหมนะครับทำต่อไหมนะครับ หวังว่านักเรียนคงเชื่อครูในการตัดสินใจได้นะครับถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์สำหรับนักเรียนก็ใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครูจะได้ทำต่อนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เรียนเก่งๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดปุ่มจอยให้ด้วย จะได้เป็นสมาชิกช่องของครูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Please.